สวัสดีครับผม สวัสดี FC สุขุสุขคนครับ เช้าวันหวยออกมื้อนี้ก็ได้ให้ว่าเข้มข้นเข้าเต็มที่ เดี๋ยวนี้สายยังบ่เศร้าดังอยู่ตอนนี้ สายโทรศัพท์เขาเป็นรั่วๆเขาครับ โทรเข้ามาถามตัวเลขตัวเบอร์ ก็เลยว่าสิเฮ็ดไลฟ์สดคลิปนี้ให้พ่อพี่น้องเบิ่งเลย ในส่วนของ ตัวเลขของ ลับวงใน แล้วก็ของเลขเสี่ยใหญ่ เสี่ยใหญ่ฟันมาแล้วครับ หลังจากที่พ่อพี่น้องติดตามเสี่ยใหญ่มาหลายงวดก็ยังบ่เคยพลาด มันเข้าไป หลายท่านหลายคนก็บอกว่าเลขเสี่ยใหญ่ฟันไปฟันตัวใดเดี๋ยวนี้ สิไปแล่นแล้วดิเดี๋ยวนี้ว่าซั่นอยากเมียแห้งแล้วว่าซั่นเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ เว้าสู่ฟังครับเลขเสี่ยใหญ่เพิ่นก็ฟันมาแล้ว วงในก็มาแล้วคือกัน โอ้เข้มข้นเต็มที่ครับ บ่ว่าจะเป็น คุณแม่จิตสัมผัส คุณแม่ขอนแก่นจิตสัมผัสนี่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังรอสายกำลังคุยกำลังรอคุยนะครับ ว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดเพิ่นบอกว่าอีกสักครู่กำลังยากอยู่ ว่าซั่น
3 โมงเช้า
ซึ่งว่าธรรมดาสำหรับคุณแม่ขอนแก่นจิตสัมผัสนี่ก็ได้คุณแม่จิต สัมผัสขอนแก่นนี่เพิ่นให้มาเขาตรงๆหางเดียว
สองงวดติด
2 งวดติดละ เริ่มจาก92เพราะว่าไปพ่อเพิ่นงวดแรกนี่ก็คือพ่ออยู่
ค่ะ ปู่อาจารย์วัดป่า
อาจารย์วัดป่า
ค่ะ
นั่นต่อไป แต่ว่า <coughs> งวดนี้ถือว่าเลขเพิ่นมาซา เลขเพิ่นมาซา แต่ว่าก็กำลังรอโทรศัพท์อยู่ล่ะตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าบ่น้อยนาไป ไผนี่ก็คือ อาจารย์วัดป่าฝันเมื่อคืนนี่ อาจารย์วัดป่าช้าฝันฝันได้เป็นโตครับพ่อพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สิขอเว้า สองสำนักก่อนก็คือ ตัวเลขของ ลับวงใน แล้วก็ ตัวเลข เสี่ยใหญ่วันต่อไป เสี่ยใหญ่ปล่อยมาตองวดเนาะ ใส่ละข้อมูล เสี่ยใหญ่ปล่อยมาตองวดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นปล่อยมาจังไดล่ะเพิ่น มาจังไดค่อยได้มาเน้นตัวนี้นะครับแต่ว่าเลขเสี่ยใหญ่ก็บ่เคยเปลี่ยนแปลงดอกแต่ว่าสิตัวเน้นตัวใดเท่านั้น <coughs> นี่ครับผมเสี่ยใหญ่ให้มานะครับตองวดให้มั่งสิเสี่ยใหญ่ นะครับตองวดเสี่ยใหญ่ให้มั่งสิเลยครับ
โอ้เน้นหนึ่งตัวนี้เนาะวงกลม
ค่ะ
ครับผม ให้มายังไม่เน้นนะครับแต่ ล่าสุดเนี่ย
มื้อนี้
เมื่อนี่ล่าสุดเลย โอ้ยเสียงอันนี้แตนอยู่ข่อยก็คืดคำเว้าบ่ออกคือกัน ข่อยก็สับสนในการสิเว้าคือกันเด้อกันแนวนี้
เสียง
ว่านข่อยอยู่ในกลุ่มตัดยูค่าคือกันเดี๋ยวนี้ก็ได้ เพิ่นกำลังตัดยูค่าอยู่ครับพ่อพี่น้องครับผมนี่คือเลขเสี่ยใหญ่นะครับ เสี่ยใหญ่ล่าสุดของวันนี้นะครับวันหวยออกเน้นไปที่หนึ่งฟันไปที่หนึ่งเลขติดหนึ่งได้กินข้าวลิงแน่นอนห่วยว่าแม่น <laughs> ได้กินข้าวแน่นอนได้กินก๋วยเตี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้แน่นอน นะครับ
เสี่ยใหญ่มั่นใจได้งวดนี้มั่นใจมากมาก
โอ้โหเสี่ย ใหญ่ฟันล้านเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ก็ได้ งวดก่อนก็
ทั้งบนทั้งล่างนี่
โอ้เข่าทั้งบนทั้งล่าง ฟันให้ชัดๆแข็งๆเลย นี่ครับเลขเสี่ยใหญ่ครับผมเปลี่ยนได้ละมีผู้มาเบิ่งเฮาจังมาหน่อยวะ
มี3-4คนอยู่
โอ้มี 3-4 คนบ่เอาก็บ่เป็นหยัง บาดนี้มาเบิ่ง วงในบาดนี้เนาะ
เอานี่น้องเปิดให้
มาเบิ่งวงใน <coughs> งวดนี้อาจารย์วัดป่าน่าสนใจมากเลยอาจารย์วัดป่า
อยากได้ไอดีไล่รวมทำบุญค่ะอาจารย์วัดป่า
อ๋อ ร่วมทำบุญกับอาจารย์วัดป่า ID Line ครับเตรียมจดเลยเด้อ ID Line ผู้ขาก็ได้ สำหรับผู้ที่ทำบุญมากครับอาจารย์วัดป่าแล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาทั้งแอดมินพร้อม เพราะว่าเพื่อนจะไปเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยให้ ให้ว่างวดนี้ ผมบ่นหมอลำซิ่งไว้ นะครับงวดก่อนบ่นดนตรีซื่อๆ
น้องว่าไม่เขียนเลขไม่มี
นะครับแต่งวดนี้บ่นหมอลำซิ่งไว้
เขียนเลขไม่
คันเลขเข่านะครับ บ่ได้เน้นว่าเลขปูเข่าหรือว่าเลขอาจารย์วัดป่าเข่าดอกคันชื่อเลขงวดนี้ สิถือของสำนักไหนก็แล้วแต่ สิถือของไผก็แล้วแต่ซึ่งเลขผมซื้อตัวใดเนี่ยถ้ามันออกเนี่ย ครับผม เดี๋ยวสิ มีลำซิ่งไปเรียนถวายให้ปูวันต่อไปคันได้โชคก็ได้ใช้ แอดแกบ่ได้บอกว่าคันเลขปูเขาดอกครับผมบ่ได้ว่าวางสั้น คันได้โชคได้ใช้งวดนี้ก็จะเอาลำซิ่งไปเบิ้งนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็บนไว้
สิบุญจะไปเล่นอ้อมศาลากัน
คันเลข8อรหันต์เขาเสี่ยวดนตรีไป เรียนให้เบิ้งวันต่อไป บนปูไว้อย่างสั้นซึ่งวันนี้แอดกับบนต้องวันแล้วมือบวงสรวงไง ซึ่งเลขมือบวงสรวงเลขทูบนั่นก็คือ828ลังคนกับเบิ้งแล้วก็พากันไป จับซื้อกันยังไง ลังคนก็ซื้อ88ลังคนก็ซื้อ82เขียนมาเขียนมาเขียนมาให้ชัดเจนปล่อยพี่น้องเขาอยากเห็นแล้ว <coughs> รับวงในนะครับ รับวงใน สายสุดท้ายหลับไป นั่นเถอะเดี๋ยวมีเลขตัวใดแน่ก็สิได้เบิ่งกัน สิได้ลุ้นกันเมื่อนี้มี ที่เด็ดให้พ่อพี่น้องนะครับ <coughs> กำลังเขียนอยู่ครับตอนนี้ครับ
เขียนตาม มีสามตัวน้ำเด้อค่ะเลขลับวงในไง
เลขลับวงในให้มาทั้ง3ตัว2ตัวมันบ่
ค่ะ
เอา3ตัวนี่เป็นของเป็นของชุดแรกกันปะเป็นของวงในสายแรกกันปะ
บอกค่ะ สายสอง
สายเดียวกันเบิดปะ
แม่นมีทั้งสามตัว
บ่
อะวงในสายแรกกันนี่ นี่อันนี้สายแรก
สาย
อันนี้สายแรก
อันนี้สายแรกนะครับเด้อ นี่คือวงในสายแรกนะครับตั้งแต่ตองวัดผลวงในสายแรก นี่ครับ ตั้งแต่ตองวัดวงในสายแรก
ค่ะ
บนบนบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
จังหวะมันกับเข่าเลยเนาะค่ะสายแรกนะเตี้ยหน่อยเนาะ
เขาสาม
085เนาะ
แมนเขา
ค่ะ
ตัดตัวทั้งหน้าเนาะ
วิ่นเอาเข่า
วงในสายแรกเข้างวดวังหนึ่งหั่นน่ะ
โอ้แต่ว่าวันนี้มาตรงกันกับอาจารย์วัดป่าพอดีเลยนะ
แมนตัวทั้งหน้าอีกเนาะ36
361
เห็นแล้วเนาะพ่อพี่น้องครับผมเห็นแล้วเนาะ เอาป่ะนี่สายสุดท้ายเพิ่นฟันตัวใดมาเอามาเบิ่ง พี่น้องเฮาสิได้ฟ้าวเอาไปจับไปซื้อ อาจารย์วัดป่าก็โอ้ยก็จะว่าฝันดีคักแน่ฝันได้เป็นตนเป็นโตว่าซั่นงวดนี้ก็ได้ เอ้าแม่นยังคือเหนียวแต่ทั้งหลังนี่ <coughs> เดี๋ยวจำ
ถึกนมลูก
เอา
เออชัดเจน
โอ้ตัวใหญ่ดีมื้อนี้เนาะ
ตัวใหญ่ดีครับ
ครึ่งๆเลย
นี่สายล่าสุดครับผมวงในสายล่าสุด
หายทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะ
นี่ครับผมวงในสายล่าสุดแต่ว่าตัวเลขที่เฮากำลังรออยู่ตอนนี้ก็คือตัวเลขปู่ชีวกนะครับ ซึ่งงวดแรกให้92เม็ดเดียว งวดต่อมากให้80เม็ดเดียวซึ่งงวดนี้สิให้ตัวใดเดี๋ยวเฮาขัดทารุ่นไปพร้อมกันสำหรับแม่ขอนแก่นจิตสัมผัสร่างทรงปู่ชีวก ครับผม อันนี้เป็นตัวเลขวงในนะครับเด้อ อย่าสับสน
ฟันอยู่นะค่ะแม่แล้วฟันไปที่50นะคะเลขลับวงใน
เนี่ยฟันหาศูนย์วงไหมวงไหม
ค่ะลืมตัว
ผู้ใดล่ะ
เลขลับสายด่วนวงใน
โอ้บอกเอา
งานนะวงสอง คุณหมอโทรมาเลย
วงให้เพื่อนแน่เพื่อนจะได้แคปจอไว้แต่เปรียบเทียบย่ำเลขออก
มันไม่ใช่เนาะมันปากกาแดง
ท่านที่กำลังโทรอยู่ตอนนี้เนาะขอให้เขามาเบิ่งในไลฟ์สดเด้อค่ะจังค่อยสิท่านเพราะว่าบ่แอดบ่มีเวลารับโทรศัพท์ปานใดมื้อนี้
โซ่หลายจ้ะ
ปู่ชีวกกะเด็ด
ค่ะ
อาจารย์วัดป่ากะเด็ดเมื่อคืนนี่แห้งฝันได้แขนได้เป็นโตว่าสั่นป้าโตมาคักแน่แท้
นี่นะค่ะโทรอืดๆอยู่ค่ะ
งวดนี้ก็ได้
วงไงแต่
เอา
เอา
จังไดก็บ่าย3 โมงกว่าๆนี่ก็ฮู้จักดอกว่าเลขออกตัวใด
4 โมง
ออกแค่
4 โมงละไป ชัดเจนบ่ครับผม
ชัดเจนค่ะใหญ่มาก
ตัวเธอเถียงหน้านี่ล่ะบาดนี้
<laughs>
เอา
นี่ครับสาย สายด่วนรับวงในสายสุดท้ายวันหวยออก นี่ครับผม
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
วิ่งเสียมาเข้า มันเข้ากันบ่กับเลขวิ่งเสียไงนี่
ใจบุญฟันหยังบ่
ฮะ
ฟันค่ะแล้วเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
บ่ค่อยเข้าปานใดค่ะ
50อันค่ะแอดโอ้ยจะ
เสี่ยใหญ่เพิ่นฟันหนึ่ง แต่สายลับวงในสิมีศูนย์ติด
แต่สังเกตเบิ่งเด้อสายลับวงในชอบมักจะเป็นล่างแต่ว่าของเสี่ยใหญ่จะมักขึ้นบนเนาะค่ะเนาะหนึ่ง
แม่น จ้ะ
เสียใหญ่สิมาขึ้นบนวันต่อไปเอา
แม่น ค่ะ
วันนี้ก็รอ แม่ขอนแก่นจิตสัมผัส เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
FC ถามมาว่าเลขสายโจรตัวไหนเนาะค่ะเนาะมาแล้วเด้อของพ่อเซียนเลขรับสายโจรก็คือ20ค่ะ20เม็ดเดียวงวดนี้เนาะเซียนหน่อยเนาะ
โอ้สายโจรบ่
แม่นค่ะสาย
ค่ะเลขรับ
สายโจร
โจร
สายโจร
เอามาโชว์เอามาโชว์
ยังหนูไม่ได้เขียนมา
สายโจรเ
บ่เอา
20 เลขพ่อ
พิ่นให้มาแค่ตัวเดียว
กระเขียนตัว
โอ้นี่ไงนี่ไงค่ะ
อ๋อนั่นเด้อ่ะ
อ่ะ
โอ้ยมันหลายโพดเขียนตัวเน้นเพิ่
ข้างล่างเห็นไหม
แม่นอยู่
เอา
นมาเนี่ย
ค่ะสายโจรอยู่ข้างล่าง
ของพ่อเซียนเฮียวนำนี่สายโจรอยู่ข้างล่าง
สายโจรให้มาเม็ดเดียวบอกว่านี่
ค่ะ
เม็ดเดียว
แม่น
20
โอ้ย FC สิให้เอา
โชว์แบบนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่
เขียนไหมก็ได้ตัวค่ะ
เขียนมาแต่สายโจรรถไป20มงคงมารถไป
นเบิ่งของ เพิ่นอยากเบิ่งของพ่อเซียนเฮียวนำค่ะว่าพ่อเซียนเฮียวเน้นตัวใดค่ะ
บ่ โอ้ย
โอ้ยเพิ่นบ่เน้น
สายโจรอยู่ข้างใต้นะครับอย่าเบิ่งซุ่มหลายๆนี่นะ
เน้นค่ะอันวงกลม
เบิ่งสายแต่สายโจรนะครับเด้อสายโจร20นะ
สังเกตเอาเนาะ
ครับผมแต่ว่าซุ่มนี่นี่อย่าเบิ่งครับมันไล่ตามันหลาย กับเบิ่งแต่ตัววงกลมเอาก็แล้วกันเนาะ
มันบ่เห็นปานใด
เห็นอยู่ค่ะชัดอยู่
อ๋อบาน
เบิ่งแต่ซุ่มวงกลม
แสดงว่าสัญญาณจะดีคือ FC เพราะคอมเมนต์ยังเลย
เนาะ
ค่ะ มีอีก
FC ผู้
ปูชีบอกมาจากโมง3 โมงเช้าค่ะท่านผู้ชม
FC ปฏิวัติคือหลายตัวแท้ปฏิวัติ
เสียพันล้านฟันหยังบอกแล้วเนี่ยเสียใหญ่พันล้าน
ฮะ ฟันหนึ่ง
ฟันหยัง
ฟันหนึ่ง
พนงตะเขามา
ค่ะ
เสียใหญ่นะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งไปที่หกกับหนึ่งฟัน
เสียพันล้านบนเลย
ระบุบ่บานนี้ว่าอยู่ไส
ไปที่หนึ่ง
ฮะ
เทิงหรือล่าง
บนค่ะฟันที่บน
บนส่วนมากมันจะเคยเข่าบนเลขเพิ่นน่ะ
จะเพิ่งกับฟันบนครั้งวันนี้
อ๋อ
เพิ่นฟันบนเคยเข่าบน แต่ผู้ใดสิไปวิ่งล่างน้ำก็ว่าเป็นหยัง
แจ๋วแจ๋วก็จะ
นี่ครับ เห็นบ่ล่ะนี่
เห็นแจ๋ว
ชัดเจน
เห็นค่ะ
แจ๋ว
นะคะ แจ๋วมากว่าซั่นค่ะ
หาศูนย์อ่ะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเนี่ย สัญญาณดีอยู่
วงกลมตัววงกลมเด้อพ่อพี่น้องเด้อตัวบ่วงให้เอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งตัวเน้นของเซียนเหี้ยวก็คือจังสั้นล่ะ
ค่ะแต่ข้างล่างเป็นสายโจรเนาะแต่ว่าแปลกที่สายโจรคนนี้มาตัวเดียว
ครับ มาตัวเดียวสายโจรงวดนี้
แม่น
ทุกเทียมาสองตัวเนาะสองหาง
แม่น
สายโจร
บางคนถามว่าเป็นหยังคือมีตัวเดียวว่าซั่น
ค่ะ
งวดนี้นั่นเพิ่นให้ตัวเดียว
เพิ่นสิฟันเอาอันแขนออกมาตัวเดียวโป้งเลยเพิ่นย่านเฮาเปียงเงินซื้อ
แม่น หันหน้าเพิ่นวาง
งวดเมื่อ
ก็เรื่อง
ซั่นล่ะ
กี้ไปออกออมสินเนาะ
แม่นเพิ่นว่าบ่ได้หลุดเด้องวดว่าหั่น
20 ไปออกออมสิน
ไปออกความสิน
ถือออมสิน
ฉะนั้นแล้วขอบอกให้พี่น้องน้ำแน่กันลักษณะการลงทุนเนี่ยอย่าลืมว่าเลขดังน่ะคันหลุดจากเลขไงเป็นออมสินโลดคันหลุดจากออมสินก็ว่าเป็นเลขไงส่วนมากมันจะเป็นยุ่งสั้นน่ะบ่หนีไปไกล
แม่น
ฉะนั้นแล้วออมสินนี่ก็น่ามองอยู่กัน
เดี๋ยวจะเฮ็ด
หนึ่งเก่า
ทีนะ
จะไปเว้าในของปูชีวกใส่กันดีกว่าเนาะความฝันหนู แล้วก็เลขธูป
ปูชีวกจักโมงเลยนี่ท่านไปปูชีวกไกลสิมาไป
ไม่ค่ะ
วัน3 โมงผู้นั้นวะ
ค่ะอีก10
ห่วย
กว่านาที
จักนาทีแล้วก็คือหิวข้าวละบาดนี้
ตอนนี้12แล้วได้อยู่
12 นาทีแล้ววะ
ค่ะ
โอ้ขอโทษด้วยครับบางที่ก็ต้องทำเวลานะครับบางที่ก็ต้องให้10 นาทีขึ้นฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องท่านใดที่อยาก รู้ตัวเลขของสำนักใดก็ คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
ตอนนี้ถามแต่ปูชีวกอย่างเดียวเลยค่ะ กำลังเข้ามาเลขลับวงในตัวใดพระจันทร์
ผู้เขามาที่หลัง
เอามาโชว์อี
เอาช่วยมา
คือกัน
กรับวงในอีกแล้วเอาผู้เขามาใหม่กับเบิ้ง
มาที่หลัง
เอา ไล่สดจักชั่วโมงหนึ่งเฮ้า นี่ครับ
ชัดเจน โตบักใหญ่
อันนี้รับวงในครับรับวงในสายสุดท้ายนะครับ
สายสองเนาะนี่เนาะ
สายสอง
อย่าเพิ่งหิวจ้า
ฮะ
อย่าเพิ่งหิวข้าว
อย่าเพิ่งหิวว่าซั่น
ข้าวหิวข้าวว่าสั่น
ป้าจีนสัมผัสเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปค่ะป้าจีนสัมผัส
ป้าจิตสัมผัสเดี๋ยวจีนัดเพิ่น3 โมงนะครับ เพิ่นนัดบ่แม่น
เพื่อนนัด
เพิ่นนัดบ่แม่นนัดเพิ่น นี่ครับ
ไม่หยังอีกบ่ค่ะถามมาเด้อ
ค่ะอยากได้ของสำนักไหน
ใต้คลิป ค่ะ
สายแรกเอาเปิดมาสายแรก <coughs> เดี๋ยว
หรือหนูจะว่าเลขหนูมากไปนั่นนี่เลยบอก
คนเขามาหลายไปไหนแล้วว่าสิเว้าอาจารย์วัดป่าดิ
คนเขามาหลายอยู่ดิ
บ่
เท่าไหร่อยู่
แต่ คนละ700อยู่
700 อยู่
700 กว่า
ว่าสิว่าจั่งซั่น
โอ้ของนิดหน่อยก็หลายแต่แสนคนเลยมึง
เอ้ย100,000 คนดูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเบิง ผู้ใดพลาดคลิปนี้ก็คือ
อันนี้สายแรก
พลาดค่ะพลาด
สายแรกนะ
ตัวเลข สำนักดังค่ะ
อันนี้สายแรกเด้อพ่อพี่น้องเด้อเอา
สายแรกมาแล้ว ค่ะ
นี่สายแรกต่องวดเด้อมีเท่านี้เลขนะเลข
มีสามตัว
โดยส่วนมาก รับบ้องในกับผมก็จะมีอยู่สองสาย
วงในงวดก่อนเขาเข่าเนาะค่ะเนาะเส้นหน่อยเนาะเข่า
เข้าค่ะ
วงในงวดก่อนสายแรกเข่าค่ะ
สายแรกให้จับตามองสายแรกสายแรกนี่หลุดก็ประมาณหลุดงวดหนึ่งสองงวดเท่านั้นแหละนอกนั้นก็เด้งปึ้งมาเข่าอีกคือเก่า
ค่ะ
รุดสองงวดเนาะตอนนี้
แมน
หลุดสองงวดคำมาเข่าอีกแล้วงวดบางหนึ่งหันก็ได้ ฉะนั้นแล้วเขาก็เลยเอามาให้พ่อพี่น้องเป็นขอบเปรียบเทียบกันเบิ่ง บัดนี้ อันนี้สายแรกนะครับเด้ออย่าสับสนเด้อพ่อพี่น้องครับมันมีสายแรกกับสายสองสายสองคือวันหวยออก
แมนค่ะ ค่ะ
ซึ่งมื้อนี้กับวันหวยออก
เพิ่นถามหาเลขชุดแปดอรหันต์
ค่ะ เอ้าคือไปเอาละหัน
ดูไม่ทัน
เอาเปิดเบิ่งมาท่านมา
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เอาเปียดอรหันต์มาให้เพื่อนเบิ่งเนี่ย
เอาเฮาบ่ทันได้โละ
นี่ไง
เฮาลงแล้ว
ให้เปิดดิบางหัน
อันนี้ชุดล่าง
ฮะ
บ่ทัน
เนาะ
บางหันเฮาบ่ได้เปิด
ได้มี
แม่นบ่
เอาแปดอรหันต์เอามา
เออเฮาบ่ทันได้โชว์ชุดแปดอรหันต์ค่ะนี่
เออแม่นพันโซ่จักเทียเอา
แปด
ค่ะชุดแปดอรหันต์
บาดนี้
อรหันต์ชุดบนบ่นี่บ่ แปดอรหันต์มีชุดบนกับชุดล่างนะครับเด้อ
อันนี้ชุดบนก่อนเดี๋ยวนะต่อไปเป็นชุดล่าง
เดี๋ยวชุดล่างงวดนี้นี่ถือว่าใจดีแถมชุดล่างมาพร้อมอาจารย์ก็ได้ นี่แปดอรหันต์นะครับ
โอ้ยงามคักแปดอรหันต์บาด
นี่แปดอรหันต์นะครับเด้อแปดอรหันต์ของอาจารย์วัดป่า เว้าแล้วก็เปิดอันนี้มาแล้วก็อย่าลืมผู้ที่ ยังบ่ เล่ไล่ยังบ่ฮอดพวกเล่ไล่พวกตะกรุดยังบ่ฮอดอ่ะ ยังบ่ฮอดบ่ถึงก็ติดต่อมากับแอดมินได้เนี่ย
ค่ะบางเทื่อก็ไปค้างอยู่ขนส่งเป็น 4-5 มื้อเด้ค่ะ
มันค้างอยู่ขนส่งค้างอยู่อิหยังก็มีนะครับผมผู้ใดยังบ่ได้ก็
ใจเย็นๆบอก
แจ้งมาบ่แจ้งมาแล้วเนาะ
FC บางคนก็บอกว่าให้ส่งของอันอื่นได้บ่อันนี้มันช้าว่าซั่น
มันก็
แต่ว่าเคอรี่หนูว่าน่าจะเร็วกว่าหมู่แต่ว่าช้ากว่าหมู่
แม่นจังว่า
ค่ะ
ก็สาหึ
เหนียว เห็นชัดไปครับผม
น่าจะชัดค่ะ
ตัวเน้นตัวว่องอีหยังเรียบร้อย อาจารย์วัดป่าถือว่างวดนี้นี่แปดอรหันต์เข่าก็จะได้ฟังล่ำซิ่งเมื่อนี้ก็ได้ไอ้งวดสีมานี่ก็ได้ แต่ว่าแปดอรหันต์นี่โอ้บ่เป็นธรรมดายิ่งชุดเต็มนี่บ่ใครหลุดเด้
หนูก็บนไว้ให้กันนะคะหนูจะได้ไปแล่นค่ะหนูถือเลขนี่นี่
แม่น ว่องตัวใดออกตัวนั้นเด้งวดที่แล้วมันว่องให้
17บน
17 บน
17 ค่ะ
ค่ะ
ครับผมงวดนี้ก็ว่องตามนี่ละ
ตามนี้สามตัวเนาะเพิ่นว่องให้
FC คอมเมนต์มาว่าอยากฟังความฝันของอาจารย์วัดป่าเด้ว่า
เอาสิเว้าให้ฟังอยู่ สิเว้าให้ฟังอยู่อาจารย์วัดป่าเพิ่นฝันได้เป็นโตเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอยู่ว่าฝันไว้จังได
เอาจุดล่างให้
ตัวนี้ชุด
ค่ะ
FC ห้าเบิ่งหน่อย
เอาบานนี้อันนี้ชุด
ตัวนี้ชุดบนเนาะ
อันนี้
บน
ค่ะชุดบน
ชุดบน
ไป
ค่ะ
เปิดมาอีกนะนึง
ที่ชุดล่างบาน
<coughs> โอ้อันทั้งใต้นี่เป็นเลขนั่งเด้อลืมบอก
เอา
เรียกนั่งอาจารย์เนาะ
มาตรงกันกับหนูจุดถูกไปได้ตอน
เมื่อเช้านี่
ใจบุญจุดธูปได้ตัว
953
โอ
ใดมื้อเช้า
้
953ของอาจารย์เป็น
ค่ะ
593ตัวเดียวกันเลย
โอ้เป็นตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกันตัวนี้
แมนค่ะ
ว้ายวันนี้ละงวดนี้ออกแตกสามตัวกับวันนี้ละอาจารย์วัดป่า
โอ้ฟาดโลดสัน
ค่ะ ขอเด้
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ย เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ย ว่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
มันจะเปลี่ยนให้โลกก็ดอก
อืม
อยู่ใส่ละบ่นี่
นี่แหละจุดล่างนั่น
อันนี้ชุดล่างเนาะ
ค่ะ
เอาบัด
ชุดล่างนี่อันทั้งใต้นี่มันเลขธูปเป็นบ่เขียนไว้
ล่าง ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ค่ะ
นี่ค่ะ
เลขธูปมือบวงสรวงกันบ่
แมนแมน
แม่นค่ะ
นี่ชุดล่างเด้อพ่อพี่น้องครับผม
บู๊ยบัดนี้สุดล่างคือเขาสเปกแต่บัดเขาตา
02ก็มาตรงกันหลายสำนักเลยตอนนี้เนาะ
นั่นแม่น ตรงกันเลย
57นี่ก็งามคักเด้อ
ขีดถึกใส่พร้อมพุ่นแล้ว
นี่ชุดล่างนะครับเด้อ
แม่น
อันระว่างอันตัวขีดเถือกนี่ล่ะ
<laughs>
ตรงกันครับสายแรกโอ้สายสอง
ขีดถึก
นี่
แปลกอาจารย์ให้งวดนี้เนี่ย
เออเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็มาตรงกับไซเลย
อาจารย์
แมน
บู๊ยงวดนี้แตกแท้ๆเลย
วัดป่านี่
แตกแท้ๆหลัง
ค่ะ
แปลกมีเครื่องหมายถือ
เมียน
วงกลมให้เรียบร้อยมีบางตัวมี ตุกติกมามีเครื่องหมายถือความ
ขีดถูก
นี่ล่ะ
แสดงว่าอาจารย์ปริศนานี่ อันยังหมายขีดถูก คือจะเป็นหนึ่งกับพระเจ้าอันขีดถึงมาใส่เลขสอง
นี่ล่ะพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับผมด้านล่างที่เห็นนี่ก็คือ
ค่ะมั่ว
เลขธูปมือบวงสรวงไง
ค่ะ
เลขธูปมือบวงสรวงไงได้828 828นี่ก็อย่าลืม82อย่าลืม88คำว่า82นี่ก็คือ82ตัว
แมน
นี่ละ มีหลายเที่ยหลายครั้งเลยที่เพื่อนให้เลขมา82นี่แต่ว่าออก88นี่
แมนตัวคือหมายถึงเลขสองตัวเด้
แม่นั้น 82 ตัว
82 ตัว
82ตัวกับ28
อย่าลืมครับผมอย่าลืมว่า งวดนี้นี่ กองสลากมีขาครับ งวดนี้สัญจรยังไง
แล่น
เล่นไปย่างไกลเลยมัน
แล่นไปไกล
กองสลากมีขางวดนี้ สัญจรยังไงเลยบ่อยู่บ่เศร้า ไปออกอยู่ชุมพรว่าซั่นว่า
ไปค่ะ
งวดนี้
มันจังชัด
ลงไตเนาะงวดนี้
ซุ่มอะไรมันแตก โอ้ยท่านผู้ชมก็โทษค่ะ
โอเคก็เหลือเลขแม่ชีวกเนาะกับ เลขอาจารย์ แม่นบ่เลขอาจารย์วัดป่าที่ฝัน
เลขอาจารย์วัดว่าฝันค่ะ
เบิ่งจะคนแล้วเฮาสิเว้ารถซะ
มัน
มันจะปนกัน
หลายอยู่ดิ
มันสิปนกันหลายคนพี่น้องเฮาสิแยกแยะลางเที่ยเฮาเฮ็ดคอนเทนต์ไว้จังซี่แล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่เห็นนะเอาจังซี่ว่าสิแยกเป็นอีกคลิปนึงซะ
แม่นค่ะคนบ่เห็นนี่บัดนี้ อันนี้ก็10 20 นาทีแล้วค่ะ
20นาทีแล้วบ่
แม่น
เอาเศร้าซะเพิ่นสิหากออก
เอาสั่น
เศร้าซะ FC สิหากออกก่อน
เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นของอาจารย์วัดป่าฝันแล้วก็แม่ชีวกเนาะค่ะ
ลงใน หมดจรเขาประจา
อาจารย์วัดป่าฝันได้เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเฮามาฟังกันเบิ่งว่าเลขที่ฝันได้เป็นตัวมาตรงกับ8อรหันต์บ่ มาตรงกับเลขนั่งบ่ มาตรงกับเลขนอนบ่ เลขนอนอาจารย์ตัวใดล่ะฮะว่าเลขก็ได้ยังบ่ได้โชว์อยู่ เลขนอนอาจารย์โชว์พี่น้องเฮาก่อนจักหน่อยเนี่ย
เลี้ยงนอนเลี้ยงนางนี่
นั่นเด้มา เนี่ยอันนี้เลขนอนเลขฝันตั้งแต่ตองวดเพิ่นเลยเด้อ
ค่ะต่องวด
อันนี้เพิ่นนอนฝันบ่นี่
ค่ะ
เลขนอนฝัน
นิมิตนิมิต
เลขนิมิตนะ
ค่ะ
ห่วยเลขหนึ่งมาไปเข้ากันกับอัน
ยังไงเลยตัวนี้
เสียใหญ่แถวบ้าน
เนาะ
นี่ล่ะ
5181สวยอยู่เด้อเนาะค่ะพี่น่ะ
เนาะ งามอยู่
เลขนี่สิวนออกอยู่เท่านี้ล่ะ
แม่นค่ะ
บ่ไปไกลงวดนี้มั่นใจมากเลย
อยู่แค่นี้ล่ะตินี่
FC โซ่
อันนี้ตอนนี้ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะนี่
ตั้งแต่ตองวดชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องเด้อโชว์หลายอันหลายพี่น้องเฮาสิสับสนเพิ่นจดทันบ่บุเอ้า
เร็วเด้อสิบ่ทัน
อ๋อ
อู้พันคนแล้วเว้ย
ค่ะ
รวยๆค่ะแอดค่ะรวยๆนำกันค่ะ
ครับผม
เอาแคปไว้เนาะค่ะ
โอเค
เนาะ
ไปโซ่ซ้ำอีกจักรอบว่ามีไผบ่ทันเห็นมาถามเนี่ย
น่าว่าเลขลับวงในอันเม็ดเดียวตัวใดก็คือ50ค่ะท่านผู้ชม50หน้าผู้ชาย
เลข เปิดดูโชว์
เป็นฟัน
50
อีกรอบสุดท้ายแล้วก็ที่ กินข้าวแล้วก็ที่เปลี่ยนไล่สดเดี๋ยวก็ที่ล่อแม่นั่น ด่วนสายด่วนวงใน นี่เด้อครับผมด่วนวงในเมื่อสุดท้าย
สายด่วนวงในฟันไปที่50ค่ะ
ครับผม ก็ต้อง
สาม สามตัวมันคือเดียวเนาะ
ค่ะสามตัวก็คือ724ค่ะอย่าลืมวิ่นเอาเนาะค่ะตอนนี้เลขลับวงในสายสองนี่สายด่วนก็มีสามตัวมาให้นี่เป็นงวดที่สองแล้วเนาะ
งวด แมนค่ะ ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็150แต่ก็ไม่เข้าเนาะ
แมน ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
แล้วงวดนี้นี่งามอยู่เด้อ72มาตรงกับของอาจารย์วัดป่า ตัวเน้นด้วย
นะ7227ออกตัวใดก็ออกมาโลด อันออกตัวเฮาซื้อนี่
<laughs>
ปูเฮาก็จะได้
สิอันฮอดสามตัว
ฟังหมอลองหมอลำ
อัน
โอเคเนาะ
ค่ะ
สามตัวก็อัน
เอาตัวอ่ะ
เอาคลิปนี้
ค่ะ
บัดนี้ก็เดี๋ยวก็จะเบิ่งคลิปต่อไปคลิปอาจารย์วัดป่าครับพ่อพี่น้องครับผมเดี๋ยวอาจารย์วัดป่าโทรมาบอกแต่เช้าแล้วว่าเลขตัวใดเป็นจังใดเพิ่นฝันว่าจังใดนะครับเดี๋ยวก็ค่อยติดตามคลิปต่อไปครับพ่อพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้น จนจบ นะครับผม จังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อให้ใส่สติดีๆก่อนเฮาสิลงทุน เพราะว่าเลขมันมีถูกมีผิดพ่อพี่น้อง แอดก็ อยากให้ถือกันละไปที่เอามานำเสนอนี่ว่าแม่นหยังอยากให้พ่อพี่น้องได้โชคได้ชัย ฉะนั้นแล้ว มันสิถูกหรือว่าบ่ถูกมันก็เป็นสุดวิสัยเฮาบ่สามารถสิฟันธงได้ล้านเปอร์เซ็นต์
อันส่วนที่จุมล
100% ไม่มี สำนักใดฟันธงได้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเลขให้มาแล้วต้องถูกครับฉะนั้นแล้วให้ใส่สติดีๆครับผมให้ใส่ ให้วิเคราะห์ดีๆ ก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องโชคดีไม่ใช่สุขุสุขคนครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าย 3นี่ให้ได้เฮสุขคนครับ สวัสดีครับ